อ้าว <laughs> มันได้ทำอะไร
Snöingen.
เออ
เงิน
ภาษาไทยเขาเรียกอะไร
นางฟ้าอีหยังสักอย่างนางฟ้าสโนนางฟ้านี่บ่นางฟ้าหิมะปะ
เออ เซ เออ
มันเป็นนางฟ้าอีหลีเด้เอาวะนะอุ๊บอุ๊บอุ๊บโอวีซาริสกอดเสีย
ไป เออเออ อ้าวลูกมันเป็นรูป
ลูกบ่ขึ้นอะ
อ๋อเขาเรียกอะไรนะภาษาไทย
อีหยังก็นางฟ้าหิมะแม่
คล้ายๆอันนี้น่ะ
มาตินี่เห็นว่ามันเป็นอันเนี่ย
กามเทพหรือเปล่าอะไรนะ
โมเมน
ไม่ใช่ มันเป็นรูปเออ Snöängeln เนาะเขาว่าภาษาเนี่ย
อืมอ๋อ แฟ
ภาษาอังกฤษเขาเรียก อะไร
Snow Fairy หรือเปล่า
เออ snow อะไร
Snow Fairy มั้ง
ไปเราไปเถอะเดี๋ยวมันมืด เราไปนี่ไปเล่น กำลังจะไปอันนี้ ไปเล่นสไลเดอร์หิมะอยู่ นะมันมีภูเขาหน่อยอยู่ไกลๆเฮียนปะ
เอาไปไปไป
เมืองไคสะ <laughs> วิถีคนเมืองหนาว
ไปมา
<laughs> วิถีคนเมืองหนาว คือมันหนาว ต้องใส่จังสีเนาะ ถ้าถ้าสิไปเล่นหิมะไง
อืม
ถ้าก็ต้องแต่งแบบนี้บ่สั่นมันแข็ง ปะ
ขาวไปหมดเลยเดี๋ยวนี้เห็นปะ ไป
ไปแล้ว
โอเคตับยาแหละ อืม
Sen jag körde, då tänkte jag så här.
โห แม่
เออ
สนามเด็กเล่น
สนามเด่นเด็กหน่อย
นี่ระวังเด้อแม่มันนี่แม่
มันลื่นเนาะมันกับถนนก็เป็นน้ำแข็งพี่น้องเอ้ย
เขาคือว่ามานี่เอาเอาหินมานี่โรยเหรอ
ทางยาง ตรงนี้มันเป็นทางยางมันไม่ใช่สาธารณะอันนี้ที่
เอาแต่มันกระทายงาคือเดิมมันลื่นลื่นได้นี่เบิ่งอ่ะ
เขาก็บ่มากวาดให้เด้
เบิ่งอ่ะลื่นได้นี่เบิ่งอ่ะ น้ำแข็งอ่ะขันใจอ่ะแม่
อืม ถ้าทางจักรยานของอันนี้เขาจังกวาดนู่นถนนใหญ่นู่น อันนี้มันเป็นถนนน้อย เขาบอกกวาด เขากวาดอยู่น่ะ
โอ้มันได้
เขาก็กวาด อ๋อ เขากวาดแต่เขาไม่เอาไม่เอาเกลือมาโรย
เออเขาบอกหินมาเลย
เออ เขาเอาหินมาโรยให้มันละลาย <laughs> อ่ะมันได้นู่นเราจะไปเอียมิน
ใช่โฮลี่
ไปพ่นบ่เอียมินปะ
โฮลี่โซลิดี้ไหม
วิว ไปนู่นไปเร็วๆเดี๋ยวมันมืดก่อน ตะกี้เขาเล่นพ่นหนีเลยหล่ะจำได้ปะ
อ๋อวีซี่สิมันน่าวิเยอะเอง
อ้าว
นู่น
มันได้อ้าว
อุ้ยแม่เขาเล่นผู้นิ่งจะสิบปีที่แล้วอ่ะแม่
เออก็ต้องตอนมาใหม่ๆไง
สิบปีที่แล้วอ่ะ เอามาละมาเข้าใจเอาโอ้กูไม่ได้
อ้าว อันนี้พ่นหน่อยพ่นใหญ่โอ้ ยโอ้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 ย ยานมันด่า
เอา Sätt dig. Hålla i, okej? ไป
ระวังขานะเออ
อย่าตามมาดิเว้ย
หิมะพี่น้องเอ้ย ขาว
แม่
ฮะ
ขนาดว่าใส่นะมึงอ่ะมึงเต่า
เอ้า
เลย
นี่ของแม่นี่จังดีบ่เขาเลยหรือว่าบ่ทันได้เล่นก็บ่ฮู้ดอก
เขามันบ่ยืดไหมเห็นปะ
เออ
โอ้มันอันนี้มันมันบ่อันนี้แน่นนะเนี่ย นี่เนี่ยแม่
เออ
ที่พัดที่ธรรมดาตัวเลย
เอออ๋อสีชมพูแบบนี้นะ
เออ
นี่ พ่อแม่เขาก็พาลูกไปเล่นหิมะนะจ๊ะมื้อนี้
Hon jag strumpor, mamma. Jag strumpor och blöta.
เออไป
De är blöta i hela tiden.
กำลังย่างไปภูเขาหน่อยจ้ะ
Vi ska gå till Rönneberg.
พ่นบักเอียมิว ตรงที่ตรงที่ไอจุดชมวิวดูไอ้นี่สนามบินบอมมา นะ
Men hon tänkte gå till hennes skola.
ถึงแล้วจ้า พ่นพุ่น เราจะไปที่นู่น นี่ห้าสิบไปเล่นพ่นนี่
Ja, vi ska åka andra backen.
Hon kan inte, hon, Jennifer, hon kan inte åka den. Det är stenar. Nattis, vad? Vad hon tar ner den?
นี่ถึงแล้วจ้า โอ้ย โอ้ยฝุ่นเด็กหน่อยเล่น <laughs> เด็กหน่อยเล่นแซวเลย เห็นไหมแมนด้าสวยไหมล่ะ อันนั้นพ่อแม่เขาพามาบ่ยาย่า
ฮะ
พ่อแม่เขาพามาบ่
ก็รู้
เอาอักตายายา
เกือบลงเลยค่ะ
เพิ่น เด็กหน่อยแหลนแซวเลยเพิ่นนั่งเพิ่น
Vi åker inte på det är snö. Vi går dit eller åker. Eller här ser du, det finns här. Hon har åkt här. Såg där det märket. เอาระวังเด้อมานะแม่แม่จะอ้วกได้นี่
อ่ะมันได้จะออกแล้วบ่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ้าว เชอมาแล้วมันด้ามาแล้ว อ้าวมุสโตยืนรออยู่นี่ <laughs>
Det är dina fötter som, som stannar där, Amanda.
เออ เอา ยายาขี่กับน้องไหม
Fick på det ord.
ปะ เออคนมาเล่นหลายอยู่ เอออาตาไหนเห็นไหมมุตเตอร์บอกแล้วมานี่ดี
Det var så
อันน่ะอัน
เอานี่กรีดเนาะ
เออเห็นไหมเนี่ยคนเล่นเยอะ ไป คนเล่นเยอะเลย หิมะมาหนาวแต่เด็กหน่อยเขาก็มักเนาะจากคนเมืองหนาวเนาะ เพราะหิมะมาเด็กหน่อยเขาก็ขี่สกีมาเล่นจังซี่ล่ะ โอ้ยโอ้ย <laughs> มันเป็นโพนเนาะจ้ะโพนสูงเลยนี่ภูเขาหน่อย เอ้ยเด็กหน่อยมาเล่นแซวเลย เออ นี่ ตรงนี้มันก็สิเป็นจุดชมวิวนะจ๊ะนี่ นู่นสนามบินบอมมา สนามบินบอมมาอยู่ทางนู้น นี่ผ้ายายตอนตากับยายแม่กับผ้าเพิ่น มานั่งเล่น ชมวิวอยู่นี่หนาห่อนสวย ยายา แมนด้า เออเด็กหน่อยเล่นหลาย อันไหน ยายาแมนด้า อีหลานางน้ำนองลูก อาพาน้องขี่ เด็กหน่อยเล่นหลายพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเจ้า ยายาเดี๋ยวแม่ลงไปถ่ายอันนี้ถ่ายพุ่นเนาะ <laughs> เด็กหน่อยสั่ง <laughs> พุ่นน่ะ Aj, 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 aj. <laughs> อาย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 าเพื่อเช็คเด็กนะ เฮ้ยอีหลามาละอีหลากับน้อง <laughs> ยายา <laughs> นะ ยายา อายายา ยายาเพื่อเช็คเด็ก <laughs> ยายายิกเดบรา ผู้ใดมากว่าเสียวกับพูนไปพูนพูนเลยสูงสูง
Och Alicia åker helt själv också.
อามันดาเพิ่นก็อยากไปขี่แตะพุ่นล่ะพุ่น พุ่นหมวกขาวๆ กำลังลงมา คนหลายเนาะต้องรอ รอให้เขาลากรถขึ้นไปหมดก่อนบ่ซั้นมันก็สิชนรถติ พุ่นอีหลากับน้องกำลังลงมาพุ่น <laughs> มาอย่างเร็วเด้อพี่น้องเอ้ยทางพุ่นพุ่นโพ้นสูงมึงนะ โอ้ยบ่อย่างเร็ว <laughs> อ้าวมันดาคม พุ่นอีหลากับน้องมาล่ะ <laughs> ยายาเออพระเจกติ๊กยายายา
โอ้ย
อ่ะ ดีไหมมันดา ดีไหม ดีไหม
ฮะ
ดีไหม
อ๋อ มันเสียวสิมันหามันน่ะนี่มันหานี่
พุ่นอีหลากับอามันดาขึ้นไปอีกแล้ว <laughs> มื้อนี้บ่แดดเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ้าว มันดาคอมาฮุล อีหลามาละกับน้อง <laughs> มาละ อ้าวจับดีๆจับดีๆ เออ <laughs> มันด้าสนุกไหม อ่ะสนุกไหม มันด้าเดินดูรถเขาหน่อย สนุกไหม
ฮะ
<laughs>
มันอันนี้ มันหันอะไรแล้วอ่ะ
ฮะ เออ
Det spelar ingen roll tror jag.
อ่ะนี่เอาถุงมือแม่ตัวนี้ไป
โอ้เปียกแล้ว
เอาไหม นี่เอาตัวนี้อ่ะมันจังบ่เปียกอาม่าน่ะ อันนี้อุ่น
Det går bra ändå tycker jag.
จน อืมอืม
ก็ดูคงฟรีซะได้ไหม
บ่ มันไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นี่ร้อนเด่นนี่ฮ้อน นี่อย่าไปใกล้มันได้เวลาเขาขี่รถมานะอย่าไปยืนขวางนะเดี๋ยวมันโดน เอาเอามือเอามือบังคับนะน่ะตรงนั้นมันมีที่สะดุดได้น่ะเห็นไหมน่ะ อ่าน่ะเห็นไหมอ้าวว่าละตัว <laughs>
Ja, jag flög av.
Och jag typ var kvar.
Nej, det skulle bara, jag skulle bara gå till skogen om jag hade suttit kvar.
Men om...
Det var inte fult igår när man står där.
ฮะ อ่ามันด่าพ่อมู่ล่ะพุ่น พ่อมู่อยู่โรงเรียนนะ
มู่ของเดียวกันน่ะโอ้มู่เพิ่นนั่นล่ะ แม่ซวกเด้อ
ฮะ
เมื่อกี้นะเนินน่ะตัวนั้นหน่อยนะ
เออก็บอกแล้วว่าอย่าไปไกลเนิ่นนั่นเห็นว่า
เอ้ามันม่วนตัว
เออ มีคนมาเหตุถือว่ามันเป็นเอง
น่ะแม่ คิดว่ามันเป็นเองนะหรือว่าอาจจะมีโอแวอาจจะมีคนเห็นมากกว่า
เออ
เห็นว่าเขาใส่เขาขี้กันอันนั้นแหละ
เออ เออ จุดสตาร์ทพุ่นพี่น้องอยู่ทั้งโพนพุ่นน่ะ
อืม อืม
เออ
อันเนี้ยแม่ตัวเนี้ย
เออ เพิ่นกำลังสิขี่อันนี้นั่น
ว่าอันเดียสามคนนะเห็นปะ
นั่น
อันเดีย
สามคนเออ
สามคนนะ ผาแดงผาชมพูชมพูอ่ะ
เออใช่ล่ะนี่เด็กน้อย <laughs> อ่ะหมวกขาวๆน่ะ
นั่นเดเออนั่นแหละ โมแมน
ใช่ล่ะบ่พุ่นนะนั่นนั่งอยู่พุ่นนั่น
บอคมเออข้างหลังนะ
เกะกางเกงสีชมพูนั่น
เออนั่นแหละ
อามันดาได้นั่งซ้อนท้ายเขา <laughs> นี่เสื้อแดงนี่เนาะนี่กำลังมานี่กำลังลงมานั่นอามันดา
สีชมพูเหลี่ยมๆนะแม่ เออแม่แหละก็นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ หมู่เพิ่นน่ะสามคน
<laughs> เออ
ขี่น้ำกัน
ฮัลโหลเชย
Holiday
ฮอลี อ่าคอม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
น่ะบอกแล้วว่าหลุดแน่นอน
หลุด
มันนั่งได้แค่สองคนไหม
มันบัก เหรอ
เออตอนนั้นนะ
อ่ะ อแมนดามันบ่ เออไปละมันนั่งได้สองคน เนี่ยเด็กหน่อยฝรั่งมันก็โตใหญ่เนาะคันนั่งเด็กหน่อยไทยนั่งได้สาม
นั่งได้อยู่นั่งได้อยู่นั่งได้อยู่สามคนน่ะ
นี่เออถ่ายอันนี้ ขาวไปหมด เฮ้ย
เห็นไว้หน่อยนะฮะนะ
เด็กหน่อยเล่นหมดมือก็เล่นได้เนาะจ้ะนี่เขาเล่นได้นะ
นี่นะมันสิมันสิขี่แล้วนะแม่
ใช่อ้าวสิขี้แล้วบ่
ก็พวกนั้นแหละเออนี่กำลังลงมาเลยไหมเนาะน่ะดิ
ใช่ล่ะ
น่ะเห็นบ่
อ้าวอ้าวใช่อแมนด้ามาแล้วนั่นหุ่นผ้าสีชมพูเอ๊ ใจเย็นดุกดิก ไปแล้วอแมนดาหมวกขาวๆหุ่นไปแล้ว
นั่งหลังเขานะ
<laughs>
แม่ เห็นผู้ใหญ่มองกี่แม่
เออเป็นยังล่ะเนี่ยอแมนดา
เพิ่นลื่นลงมาเลยเพิ่นบ่เพิ่นบ่อีหยัง
เออ
เพิ่นสไลด์ลงมาเลยไหม
เออ
ผู้ใหญ่นั่นน่ะ
บ่ขี่หยังก็ได้ก็ได้
เออบ่มีหยังข้างหลังมันต้องมีหยังเด้คิดว่านะ
พุ่นอแมนดากับหมู่เพิ่น
อ๋อมีอยู่อันน้อยๆอันน้อยๆไหมที่เขาเอาไว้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 อันนั่งไหมเอาไว้กัน
<laughs>
อันนี้
เออ นั่น
อุ้ยปวดปวดเลยอ่ะ
มันดาเพิ่นไปขึ้นโพ้นสูงเพิ่นไปคนเดียวเพิ่นเด้เนี่ย พุ่น
มาน่า
แมนดา
แต่เขาไปถ่ายอยู่ข้างล่างเลย
เออ ไปทารับน้องได้ละ แมนดา อ่ะมาแล้ว แมนดี้ แมนดี้เออ ไปให้ละมันดาพุ่น <laughs>
Jag vet, men du kan ändå ha lite
ไปไปโรงเรียนมันด้าไหม
Kom, flytta på dig nu.
ไปอ่ะเขามาแล้วมา
Kom.
<laughs>
Kom, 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 kom.
โอ้ย เด็กหน่อยมัน
ฮือกระเด็นหน่อยคนนั้นคนมาเบิ่งแหมเดี๋ยวกระตำเจ็บเด้อจีนะ
จะไป แมนด้าไปเล่นโรงเรียนปะอาแมนด้าอาแมนด้ามาแล้วแมนด้าเย้ <laughs> โอ้ผลไปไกลแมนด้าอ่ะพอมูอีกล่ะ มันดาพอมูอีกล่ะ ฮะ Vad ska du då, Amanda? จะไปไหนอ๋อโอเค ไปหาหมูพะนะไปเล่นน้ำหมูล่ะมันดาอยู่ทางใดเนาะไปหาเล่นกับหมูเล่นโดนแล้วก็สิเมียเฮียนแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้
อืม
โอ้ยปวดเหี่ยวถ้าเข้าห้องน้ำก็คนก็บ่ออกมาจักเที่ยต้องไปเฮียนล่ะบัดทีนี้
นี่ค่ะไปใส่ละคนมันด่าแม่
จักอแมนดาอยู่ทางใดไปนำหาตอนนี้ก็สิบ่ายสามโมงสวีเดนแล้วเนาะบ่ายสองเท่าใดล่ะนี่
บ่ายสองสี่สิบเจ็ด
เออ
บ่ายสองสี่จะกลับบ่ายสาม
เออก็สิบ่ายสามสวีเดนแล้วมันก็โอ้ยนี่ไง <laughs> มันดามันดาคอมไป
มันดา Vi ska hem nu.
Nu måste vi kissa. นะ
Hur många är några gånger? <laughs> Va? Hur många några gånger? Det är mer än några gånger.
ไง ก็เนี่ย jag vill kissa.
Hon är kissnödig.
Nej, det är upptagen hela tiden.
Det, alltså det är upptagen. Det är, jag vet inte vad det är.
Det är fel det.
Det står upptagen.
Men då kan, men då kan du gå hem och du är kvar.
Vad ska jag vara kvar här?
Vänta på mig. Men får jag, får jag komma hem till min kompis då?
Åka en gång sen.
Det får du fråga mamma.
Kan du ringa mamma då?
Okej, jag kan ringa henne. Hej.
มันน่าก็อยากเล่นต่อแล้วบ่อยากเมียเฮียนเออ
Kolla.
พ่อหมู่แล้วบ่ อยากเมียเฮียนแต่บัดนี้
Och hon är svarar.
เออ
Oh!
Eh, får, får jag komma hem till min kompis?
Vilken kompis säger jag så mycket.
Men hon är här!
Hennes mamma sa jag.
Vem?
Sofia.
Oh. Ja, vad gör du nu?
อ้าว พอไปเล่นเรือนหมู่
La hon på?
Men.
Hon la inte på det, var det på? Vad gör du? Prata! Jag hoppas jag högtalare för.
Men snälla.
เอ้า ไหนมาม่าไม่ได้บอกให้ไปเลยมันดา
Men så ringer jag aldrig hennes mamma. Okej, får hon komma, får hon komma hem till mig? Men får hon komma hem till mig?
Ja, men inte idag menar hon.
Idag?
โอ้ย ไปเรือนละพี่น้อง ปวดเยี่ยว
Ja, hon är här nu. Hennes mamma är också här.
เมียบ้านละจ้า บัดนี้ เล่นโดนละกะ
Om jag vill det så får jag det.
เออ
Hon stannar, alltså du håller henne.
เย็น เนาะ
Mhm.
Men du har ingenting, du har inga kläder, ingenting.
<laughs> ปวดเยี่ยว ห้องน้ำก็บ่ว่างจักเที่ย
Och jo.
พ้อกันใหม่คลิป หน้าเนาะจ้าเนาะสวัสดีจ้า
Jag med som jag vad gör du?